มันคือบูมียัง
ไม่อย่าง
ตอนเย็นเราก็ต้อง กลับมาอันนี้อีกครั้งนะครับนี่คือ ท่าเสด็จนะครับ สุดเขตแดน ที่เมืองหนองคายนะครับ โอ้ยเงียบมากพี่น้องเอ้ย เป็นเงียบๆเลยนะครับ เงียบเหงา เงียบกริบเลย เราอาจจะ มาไม่ใช่วันที่เขามีตลาดนะครับ แต่ก็ถือว่าได้มาชม ความสวยงามของไฟนะครับเนี่ยครับ เขาเปิดไฟสวยมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงโน้นก็น่าจะเป็นที่พักเป็น โรงแรมนะครับ ตรงโน้นนะครับ ก็ถือว่ามาเดินออกกำลังกายนะครับ มีที่พักเยอะนะครับนี่ ก็จะเป็นห้องพักด้านบนนะครับ นะครับข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เนี่ยครับ ตรงโน้นนะครับ ข้างหน้า ก็ประดับประดาไฟ สวยงามนะครับ ก็ดูก่อนว่าจะเป็นอะไรแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความสว่างนี่ สุดยอดเลยนะครับ ครับสุดท้ายแล้วก็มาจบที่นี่นะครับเป็น ปิ้งตับ เป็นหมูย่างนะครับเป็นเนื้อย่าง นะครับ อยู่ที่ลานพญานาคนะครับเมื่อกี้เราเดินผ่านมามัน เขาจะทำพิธีอยู่นะครับเขาทำพิธีอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่ริมทางเลยนะครับ นะครับไม้ละ10 บาท
ส้มตำบ่
เดี๋ยวค่อยไปตั้งเอาคุณกันเลย นี่นะ คนต่ำอยู่นะ ครับ เป็นบอเนี่ยเดี๋ยวส้มตำนะ
ตำกล้วยวะส้มตำก็มีแต่
ฮะคล้ายๆมีส้มตำบ่ ส้มตำเนี่ย
เอาไปใส่สักสองครกครับ ใส่ถุงได้เพราะว่ามันเป็นตัว
ตำลาวธรรมดานะคะ
จัดจัดจังหน่อยจัดจัดจังหน่อยมันแซ่บเลย
ครับตำลาวตำ ประดับประดาสวยนะครับไฟก็สวย เต็มเลย เอาตับนี่ก็10ใช่ไหม เอาอันนี้5แล้วก็เอาอันนี้5 10อย่างพอดีนะครับ
ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับนครเวียงจันทน์